คนโผล่ยังไม่ออกมาเลยกูจะตอบเขายังไงดีวะ
ตื่นคนแรกเปิดประตูหาแขกคนแรก
กินกาแฟเรียบร้อยเลย
หาแดกคนแรกไม่ใช่หาแขก
กินกาแฟกาแฟก่อนเขาเลย
เร็วพี่
ไปพร้อม
เขาบอกอะไรนะ
เอาหมวกลืมอีก
เพิ่งรู้ว่าไอ้เป้พวกนี้มันมีแบบเอาไว้ช่วยเหลือเรียกความช่วยเหลือได้
เคยเจอแต่เสื้อชูชีพอะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่รู้เลยพี่ รู้อย่างเดียวคือขอออกหน้าผาก่อน
อีกไกลไหม
ไม่น่าไกลหรอก
ไม่น่าไกลหรอกไอ้แม่หลอกแล้วเนี่ย
พอออกแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยใช่ป่ะ
หลอกหลอก
หลอกกูจะเล่นทำไร
ให้พี่ไปก่อนให้พี่ก่อนรถด่วนมารถด่วนมา
เช็คก่อนเช็คก่อนแม่งแม่งจะอยู่ตามหลังเนี่ยไม่รู้ปัญหาเลยหนักเลยเขาเหลือเกิน
ไอ้ที่ขา เคกระบองไม่เห็นเลย กูจะไม่ซื้อถุงซากลายพราง
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ได้เว้ยได้ ได้เว้ย
แล้วกางเกงก็ลายถุงก็ลาย
เฮ้ยเกาะหลังก็วะ
ไม่มี
ไม่มี
ไอ้เหี้ยทากเต็มตัวเลย
เล่นนะคมเลย
เล่นไปสี่ตัวแล้วเล่นไปสี่ตัวแล้ว
โดนกันทุกคนหรือยังเนี่ย เฮ้ยผมไม่โดนผมยังไม่โดนโดนแล้ว
คู่นี้ไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่โดนอยู่ข้างในถุง
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ลองเข้าไปหมดแล้ว
เข้าไปหมดแล้วเข้าไปหมดแล้ว
แก
มึงเข้าไปมึงถึงกับขั้นสลบตายอ่ะ เมื่อวานแค่กลิ่นกูก็หายอยากแล้ว
สามตัวสามตัว สามตัวตรง
ฟอง
สยองมาก
เอาลุงไว้ไว้
มีลุงไวๆด้วยตาย ลุงไข่ดันจะขึ้นแล้ว โอเคมีที่พักตลอด
พี่ระวังนะ
เบื้องหลัง นวดน้ำยากันอยู่ อะไรมามาจุดเค้กกันดู เดี๋ยวเทปไปเช็คก่อน
ปิดประตูกันสิเนี่ยลมพัดมานี่เดียว
พันหนุ่มเขาไปคุยกับสาวฝ้ายเหรอ
อย่าหันมาอย่าหันมาทางตั้มเด็ดขาดเลยนะใครอย่ามองนะจะฉายไม่ฉาย
ไม่ฉายอะไรมันวะ วีโอเว้ย เฮ้ย
สภาพห้องสภาพห้อง
ยอดครับยังฟิตครับนี่นี่ครับขาโอ้โหฟิตมาก
เฮ้ย
ฟิตมากฟิตมาก
โอ้ยอยากจะเดินอีกสักยี่สิบโล
โอ้โห ฟิตสุด
ลุกที่ลุกให้ดูดิ
ว่างว่างอยากจะเดินยี่สิบโลคืนนี้ไหวป่ะ
เออเกื้อเกื้อเดินไปที่ประตูหน่อยดิ
ฮะ แป๊บนึงโอ้
ๆโอ้
ย
โอ้ย
เปรี้ยถึงกับเปรี้ย ทำท่าถอดเกงในดิ
ต้องขุดด้วย
เขาพูดด้วย
โอ้ย เจ็บชิบหาย หาแต่เยอะเฮ้ยรอกูคิวกูมั่งดิไม่ไหวแล้ว
เออเห็นเราจะร้องเพลงก่อนนี่เหรอ
อ๋อร้องเพลงร้องเพลง แกะเค้กก่อน แกะให้เพื่อนฟ้องก่อน
เหมือนส่องสัตว์เลยว่ะ
อุ้ยหอมด้วยพี่เตย
อืม
ไม่ไหว
ติดตีนแดงเถือกเลย
มันจะมีน้ำตก
ไปเป้าไปเป้า ต่อดำต่อดำ
เราดำดีกว่าสิบปีเหมือนเราดำ
เออไปเป้า
ใกล้แค่โยกเอง
จะโยกเอง
เต่าด
มันมีน้ำตกด้วยแต่ก็ต้องวิ่งฝ่าดงท่าเข้าไป
กูไม่ไปจ้ะ แค่เดินขึ้นไปตรงนั้นก็ไม่เอา
เฮ้ยแค่ตรงที่สำนักก็มีน้ำให้เล่นแล้ว
เออตรงไหนวะ
ที่นอนไงที่
ำแสดงว่าเราอ่อนดอยมาก
เอาใหม่ดิพูดใหม่ดิ
อ่อนดอย
อ่อนใจ อืมโชว์งามโชว์ขาอ่อน
ระบม บอบช้ำไม่เยอะ
เลมอนเลมอน
เลือกเมนูอยู่ โดนหักหลังโดนหักหลัง
ถ่ายวิดีโอ
โดนเมียหักหลัง
ผัดซีอิ๊วฟินมาก
เลยเว้ย
เฮ้ยตัวประหลาด ตัวประหลาดต้องอยู่หน้า
เดี๋ยว
เฮ้ยไปเลยข้างหลัง
เดี๋ยวดูแต่คอมเมนต์เขาอะ
รอทาก
เสียงมอไซค์ลาดตระเวนมาเว้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งสลักหินนะอย่าเพิ่งสลักหินนะ
ไปนี่ไหม หรือว่าไปผาลมสักไหม
แน่กล้าถาม
ฮะไปกินกาแฟไง ไปแล้ว นี่ก็พี่คนที่อยู่นู่นเลย นู่นมีแต่พักจะง้อยหน่อย ยาวๆเลย
ตรงนั้นมีหน่อยฝั่งตรงนั้นมีหน่อย
เฮ้ยรองเท้าลื่นเปล่า
มันไม่ค่อยลื่นหรอก
พอเฮ้อะ
ประมาณตึกเจ็ดชั้นอ่ะ
วิวเลยอ่ะวิวเลยอ่ะ
เดี๋ยวลงไปเจอหินอีก ปัก
แม่งตายไม่สะดวกเลย
โอ้ยกูยอมหัวใจวายตายก่อนนะ จะได้ไม่เจ็บด้วย
เงียบๆเลย
วิวดีวิวดี ถึงว่าไม่ค่อยมีใครมานั่งแกะลายเลย
ว่าตรงนี้มันสวยนะ
สวยสวยวิวดีเลยอ่ะ
ใช้ได้เลย
ยืนตรงนี้แหละ เนินเนินแจ๋วเลย
เหินฟ้า
ไม่มีอะไรบังตาเลยอ่ะ
สวย
อุ้ยไม่แก่ชัวร์เลยเนี่ยแล้วเกิดหนังอันเนี้ยทันเนี่ยพวกสอนรามเนี่ยชัดเลยเนี่ย
โอ้ยคนเริ่ม ให้คนเริ่ม
เฮ้ยตรงนั้นก็หินตรงนั้นก็สวย
ผมจำเขามาทีพ่อแม่เล่าให้ฟัง
เออมองไปทางนู้นสวยดี
เออ
คือแบบมันไม่มีไม้บังสายตาเลยแบบแม่งวิวดี
เออสวยว่ะ ที่คนไม่มาพักเพราะแดดหรือเปล่า
เออมันโล่งไง
แดด
มันร้อนมันร้อน
นี่ต้องพาโนสักภาพ
อืม
สุดสุดตาสุดตา ไอตัววิวไอโปรแกรมสามร้อยหกสิบอ่ะ
นะเว้ยกระเป๋าอ่ะ
แน่นเลย
คงขาดอากาศหายใจอ่ะ
อ๋อนี่ต้นมันอยู่นี่นี่เป็นปลายใบเหรอเนี่ย
ใช่
สุดยอดสุดยอด
เอ้า ไม่ปลายใบจริงๆด้วยอ่ะ
อืม
เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ผมนึกว่ามันโผล่มาจากดินแบบนี้เนี่ย
อืม
เขาแสดงต้นมันต่างหากเหรอ
มันมีต้นแล้วมีใบ
นี่ไงต้นมันนี่ต้นมันต้นเล็ก
นี่คือดอก
เขียวอันนั้นยังอ่อนๆอยู่เลย เขียว
อื
อืม
ม
หญ้ารีแพรเนี่ย
ไอ้แก ไม่ใช่นะมันหนวด
ใบมันจะใหญ่ๆหน่อยย่ารีแพร
ไม่มีโน้มโน้มไปแบบใกล้ๆใกล้ๆจะปิดบ้างวะ มันจะโหบปุ๊บทันเร็วขนาดนั้นเลยวะ
ที่เคยดูในสารคดีมันเหมือนเป็นกลไกเลยนะปั๊บ ปิดเลย ไอ้ตานี้ก็รอยย่อยหมดเลยทีเดียวปล่อยสารอะไรมันอ่ะ
มันจริงๆมันน่าจะทำปากใกล้ๆให้แง้มรูเล็กๆก็พอจะได้หุบทัน ไอ้นี่อ้าขนาดนี้มันจะหุบทันหรือวะ
ก็ไม่แน่ พี่ตั้มจะถ่ายคลิปหรือกูว่าหมดเนาะ
หมดเต็ม
แบตหมด
นอนก่อนนั่นคือจบเลย
แต่พี่ต๊อกนอนไม่เห็นมีใครกล้าไปยุ่งกับตรงนี้เลย
นี่นอนในห้องไหน นี่เดี๋ยวนอนโซฟาตรงนั้นโอ้โหเฮียมันแหล่ง
กลางแจ้งเลย
เออเขา
จะงีบจะงีบ
นอนตรงนั้นแหมเขาก็หยิบของกินของอะไรกันอยู่ผ่านไปผ่านมามันก็จะเอาแล้วหน่อย
มันทางผ่านนะ
เออ
นอนทางสามแพร่งอ่ะ เขาหาอะไรวะคนหลัง
จะตีไง
หมูอ่อนดอยอ่ะ
ดูนี่กระทิงหรือกวางมันวิ่งหนีใช่ไหมดินกระจาย มันไม่ได้เดินปกติใช่ไหมโอ้โหผมศึกษาธรรมชาติ
เออและนี่ตีนใครอ่ะ
นี่ไงเสือมาไล่เนี่ย
โอ้โห มองเห็นภาพเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยมันเป็นไม่ได้เดินปกติมันวิ่งหนีอะไรทักอย่างครับอย่างรวดเร็ว
เนี่ยเออนี่ตีนอะไรอ่ะ
เหมือนภาพจำลองเลยอ่ะ ซี จี สามมิติ
เนี่ยมันวิ่งแบบมันวิ่ง
เดี๋ยวคิดว่าไอ้แดกเป็นกวดมั่งหรือเปล่า
มันวิ่งแบบจกดินรุนแรงมาก เนี่ยตีนไม่ใช่ตีนหมาเนี่ยไม่ใช่ตีนแมวเนี่ยรอยเล็กๆแบบนี้
ตีนอะไรเล็กๆอ่ะ
พวกอีเห็นหรืออะไรเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืมน่ารักอ่ะ
เนี่ยเล็กๆเต็มเลยวิ่งกันไล่กันอยู่เนี่ย แล้วดูเนี่ยโหมันวิ่งดินกระจายขนาดนี้แสดงมันกวดมาอย่างเร็ว กลับแล้วครับ
เยี่ยมเย่
จะลงแล้วจะลงแล้ว
ชีวิตดีๆ
นี่ย่ำแย่เฮ้ยตรงเข็มหมดอยู่บนหัว ทิ่ม
เอาไว้บงหนอง
บ่งน้อง
บงหนองกลางทาง
บอกไว้นี่ เท้า ตีนพอง
โอ้ยทีนี้เจ็บสุดสามแผล นู่นไอ้นู่นเลย
อ๋อ
ไอ้ป๋อเหอะ
คิตตี้
อันนี้มันเป็นกระเป๋าพวกมอไซค์จักรยานมันจะเน้นสีจัดๆเพื่อให้เห็น
ไอปอนึกถึงแก้วคิตตี้ชามคิตตี้
อ๋อมีสะท้อนแสง โดเรมอน
ลีลาคุมะ
ขอก็ไม่ให้ด้วยนะ
กินกินให้หมด
โอ้ไม่ไหวปะฉี
แม่งสั่งฝากซื้อของนะแม่งถามเอาอะไรเอาสีชมพู เหี้ย ป่านนี้แม่งนอนสะดุ้งเฮือกเลยมั้ง
แดดวางทิ้งไว้ก็ได้
เอ้ยทิ้งทำไม
เดี๋ยวน้องเขามาเอา
เอาหรอก
เอาจริงๆขวดเปล่าน้องเขายังเอาเลย
ไหล
มันมีนี่อีกทีนึงพวกเก็บทิ้ง
มันลดน้ำหนักนะ
ไม่เราไปเจอถังขยะหรือทิ้งใส่ถังขยะดูดีกว่า
เออเดี๋ยวลงไปตามตรงไหน
แต่ผมว่ามันมีความสุขกว่าเดินขึ้นว่ะ
เออ
โอ้โหเดินขึ้นเนี่ยผมเห็นบันไดชุดแรกเนี่ยโอ้ย เอาแล้วกู
เดี๋ยวกูจะดูอีกสองซัมจะพูดคำนี้หรือเปล่า
จะบอกว่าตรงนี้ยังลงง่ายนะ
จริงปะ มีลงยากกว่านี้อีกเหรอ
อันนี้มันยังเป็นขั้นๆไง
ไต่ไต่กันขึ้นมาไง
อี
ตรงลาดเรียบๆลงยาก
อี เออ
ไปไปลงไปก่อนเลยเมียคุณจะถ่ายรูปวิดีโอด้วย
มาเลย ไม้ใหญ่วะ
ปีหน้าจะมาไม่มาวัดกันตรงขาลงนี่เหรอวะ
ถ้าเกิดเที่ยวหน้ามาต้องให้รู้ว่ามันถ้าเกิดมันเล่นทองแล้วมันไม่เจ็บมันเป็นยังไง
เดินตีนเปล่า
เยี่ยมหน้าหนักกว่านี้อีกว่า
มีคนขึ้นเที่ยวนี้ระบบไม่ไหว ตอนตอนนั้นเรามาสิบปีที่แล้วประมาณสิบปีที่แล้วไม่มี
ไม่น่าจะถึงเร็วขนาดนี้นะพี่ต๋อง
ซ้ายซ้ายขวาขวา
เดินมานี่ก่อนนะ
อ๋อลูกห้อง
กินได้หรอกิน
คนคน คนตรงนี้เลย
เนี่ยผมบอกแล้วมันต้องมีสูตรวิทยุทรานซิสเตอร์ถึงจะเดินเพลิน หาผมโม้
พี่อันนี้กี่กิโลครับพี่
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า
อย่าถามอย่าถาม
ขวดซีอิ๊วขาว ยอม
กลัวแตกเลย
จริงปะ
หายแล้วมั้งแห้ง
เก็บเห็ดไปไหม
ยิงได้ยิงได้ไม่ได้ก็ไม่รู้
พี่อันนี้แบกขึ้นมากี่กิโลเนี่ยเบลเลอร์เลย
อืมห้าสิบครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ครับ
น้ำหนึ่งแพ็ค
น้ำแพ็คหนึ่งมันกี่โลไม่รู้เนาะ
อย่าถามมากอย่าถาม
อ๋อมันแปดครับ
อย่าถาม
อย่าถาม อย่าถามมากอย่าถามมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ต้องใช้แรงขึ้น
เดี๋ยวโทโบเสีย
ถ้า แพ็คใหญ่ก็สิบแพ็คเล็กก็แปด
อีกหน่อยนี่โหหมดรายได้กูแล้ว
หมดแล้ว ตอนนี้ต้องลุ้นเสี่ยงโชคแล้วจะแวะเวียนมาทางร้านกูมั่งว่า เฮ้ยเดี๋ยวป้าแกให้คืนกำไรมาอยู่แกให้ฮอนมาอยู่ เพราะฮอนนี้อยู่ข้างบนนี่ก็อยู่ประมาณสองร้อย
เม็ดหนึ่ง
หลายปีแล้ว
อยู่มาสามปีแล้วครับ
แต่อีหลิวก็ได้อยู่นะชุ่มคอ
โอ้ลูกหมากเขาขึ้นมาไวมาก
หายไอ้นี่ไงของค้าเขาก็ขึ้นแต่เช้าไง
อืม
ถ้าเป็นท่องเที่ยวเขาก็รอสิบโมง
ผมว่าเย็นนี้น่าจะล็อกแรกเลยเนี่ย คือเด็กรุ่นแปดโมง โอ้เดินไหวเนี่ยชั่วโมงกว่าเองเหรอวะ
ลูกหาขึ้นได้ก่อน
กำลังแม่งเหมือนเล่นบาร์คู่ข้างบน อ๋อพอเห็นลูกหาบเดินมาอ๋อ
เสียบ
คือทักเขาดีกว่า โอ้คิดดูบ่าเขา
อืม ไอ้เหี้ย รองเท้าผ้าใบมันหักแบบ หักข้อตีนไม่ได้
อ่ะมันซับข้อจะให้มันหักไปได้ยังไง มันดีแล้วข้อเท้าจะได้ไม่พลิก
นี่แหละตัว save เวลามันพลิกอ่ะ
มันดีแล้ว
กูไม่เบรก
อยู่ครบเลยแปดชั่วโมงรับเต็ม
โอ้แล้วเดินเข้าด่านทีเนาะอืมไก่ชิบหายเลย
อ๋อพอดีอยู่ด่านข้างบนพอดีบันไดปิด
โอ
ลิฟต์ไม่มี
้ พรุ่งนี้ลา
ขาสั่นกัน ไอ้เกลือขาสั่นเลยใจเย็นใจเย็น ให้มือพยุงไว้บ้าง เดี๋ยวเพิ่งใช้หมดยังเหลือไกล ให้มือพยุงก็ไม่ไม่น่าเกลียดอะไรหรอก
เราทำไม้ครบแล้วใช่ไหมทั้งขาทั้งแขนเนี่ย
หมดสต็อก
ใช้ครบเลย
เตยแม่งถูแล้วอ่ะ เฮ้ยอันนี้กางเกงขาบ้านนี่หว่า
ซักแล้ว
เก่งอะติมเลยเว้ย
ปีหน้ามาจะเอามาตัวสองตัวซักเอา
เฮ้ยมึงปีนหินแน่นอนจริง
อ๋อมีบอดี้การ์ด นี่เล่นปีนเขา
เออไอแดงจริงด้วย
หาก็หาเธอมึงข้าวเหลือบานเลย กูกินไม่หมด
เมื่อคืนเขาตามหามึงกันอยู่เนี่ย
หาก็ควักเลย
ไม่เห็นมาเนี่ยไปส่งชุดไหนมา
สาวข้างล่างมาแน่เลย
เออมันติดหญิงปะวะ หน้าพิมพ์เลยเนี่ย ได้มาแล้วดิ
ชุดน่ะ
อืมมึงก็เก่งเนาะขึ้นลงเป็นว่าเล่น
ลงไปส่งสาวมาลงไปส่งสาวมา
วันแรก
โหดูกล้ามเนื้อมันซะก่อนเป็นมัดเป็นมัด
โอ้โหพิมพ์เลยแม่งมีขนมปังนี่หว่า
ไม่กิน
โควิดไม่แดกด้วย
ไม่ไอ้แดงบอกทาให้ด้วย
ต้องมีสเปรย์
เออมึงทาก่อนดิ ติดอย่างนี้มันติดคอ
เดี๋ยวมันถามทูน่ากูล่ะ
ให้อาหารหมา
ไม่กินจริงๆด้วย
ไอ้แดงไม่กิน
ยิงเหรอ
ไปมึงแบกกระเป๋ากูซื้อข้าวไอ้จานไป แบบไอ้นี่ไง แบบหมาหมายเนี่ยอีกปังคุงอะไรอ่ะ
เออเออเจมกับฟังคุง
นะ
ขึ้นลงเพลินเลย
ว่าแม่งหายไปไหน
เออมันเก่ง
หาว่าชื่อชื่อแดก แล้วก็ชื่อจริงปลอแดก
ชื่อเหมือนพ่อมัน กรุ๊ปสุดท้าย
ขึ้นจุดแรกเลยใช่
มันคงมัวเคาะตลอดทางเลย ไม้เท้ามันถึงแล้วไหนมันก็เคาะหมดอ่ะ แสดงมันไม่มีท่าแสดงมึงเหม็นมากเลยเนี่ยภาพมึงเนี่ย ไอ้แดก เออกูหิว กินน้ำปะ เดินน้ำปะ ก่อน
นี่แล้ว
ทางลงเราแค่แบบแทะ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 
ห้องน้ำที่หน่วยโยนโยนเข้า เข้าก็ไม่มีน้ำอีก แหมเดินซิกแซกน่าดูเลยเขาไม่ลงชันด้วย
ไหวอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้อยู่ โอ้ย มันพยายามบอกไงว่าทางคือทางนี้
เออลงบันไดตามมันเด้ น่าจะสบายกว่า
เหรอ
ไม่ บันไดพื้นมันเรียบไง
ลงลงแล้วสบายกว่า
ไม่ต้องฝึกตี
ปกติตัวผู้ตัวผู้เจอกันมันต้องมีตัวไหนห่างตกตัวหนึ่ง
ก็อยู่ข้างบนไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เข้าแทบพัง
เย็นยี่สิบบาทค่ะ อันนี้มาสองร้านครับ เอาใจได้ให้ป้าหน่อยครับ เอาเฉาก๊วยเอามะพร้าวไหมครับ จ่ายแล้วได้บ้างครับ
ป้ามะพร้าวมาลูกหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ซื้อมายมซื้อที่นี่เลยนะ
มาอยู่ป้าก็มีซ้ำแหกวันนี้แม่ค้าไม่มาสักคนครับ
ไม่มีเปิดแล้วนะสามแพ็คไหมครับ พี่แดกพี่แดกเท่เลย แดกวงบิ๊กแอสเหรอ
เจอหน้าแม่งอ้วนปิบเลย
จักแล้วว่าของเสนอ
ไม่รูดเลยอ่ะบันไดไม่รูดเลย
เราเราเท่าไหร่อีกอีก เราอยู่ความอะไรวะ
สามห้า
ไหนอะ
หนึ่งกิโลไง
โล
เอาสุดท้ายแล้ว
กิโลเลยเหรอ
แปดร้อยเมตร
จิกจิกอย่างงี้กิโลนะ
เห็นขาสั่นพับพับพับแล้วเนี่ย
โอ้แม่งแล้วถือแก้วให้มาให้เป็นภาระอีก
ถือแก้มกับมะยมมาให้เป็นภาระ
อ้าวผลลงเม็ดพยาค่ะ
ทางดี
สี่ชั่วโมงอะ